สวัสดีครับ คลิปนี้จะบอกวิธีการเปิดใช้งานซิมการ์ดที่เรียกว่าซิมเรียนที่บ้าน ซึ่งเป็นซิมที่ทางบริษัท ทรูมูฟ นะครับได้มอบให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้นักเรียนใช้ในการเรียนออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งซิมนี้นะครับจะให้นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตฟรี สอง เดือนนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตฟรี สอง เดือน ซิมนี้เป็นซิมแบบเติมเงินนะครับ แต่ไม่มีจำนวนเงินมาให้ ไม่จำเป็นจะต้องเติมเงินนะครับ ขอย้ำนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องเติมเงินเพื่อให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซิมนี้เน้นใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีเท่านั้นนะครับ ใช้ฟรีเป็นเวลา สอง เดือนครับ มาดูนะครับ ขั้นตอนการใช้งานซิมว่าหลังจากที่ได้รับซิมไปแล้วนะครับ จะเปิดใช้งานซิมอย่างไรนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ใส่ซิมการ์ดเข้าไปในเครื่องโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นอาจจะต้องมีการปิดและเปิดเครื่องใหม่ เพื่อที่จะให้ใช้งาน สี่จี ได้นะครับ อาจจะต้องมีการปิดและเปิดเครื่องใหม่ เพื่อที่จะให้ใช้งาน สี่จี ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะสามารถใช้งาน สี่จี ได้เลยครับ